ในรอบหลายปี10 ปีได้ในการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้กำกับ ก่อนหน้านั้นก็เคยกำกับไว้ตั้งแต่ปี 2551 50 51 14 15 ปีผ่านมา10ก็กลับมาได้ทำภาพยนตร์เรื่อง รักได้แรงอกเนี่ยนะครับ เป็นภาพยนตร์ทางใต้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเราไปโฟกัสในเรื่องของการเป็นผู้บริหาร การไปเป็นโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอภาพยนตร์เรื่องนี้เรามีความรู้สึกว่าเราจะรู้ nature รู้ธรรมชาติ รู้เส้นเรื่อง ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็อยากถ่ายทอด บางทีในบางเรื่องในเส้นเรื่องเนี่ยการไปอธิบายกับการได้ลงมือทำเองเนี่ยมันจะแตกต่างกัน ก็เลยมีความรู้สึกว่า พอผู้ใหญ่ให้โอกาสปุ๊บทาง M39 บอกว่างั้นชายแฮกก็ comeback มาสิทำไมหายไปไหนมาทำไมไม่มากำกับหนัง ก็เลยมีความรู้สึกว่า พอทางผู้ใหญ่ให้โอกาสปุ๊บเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคงั้นภาพยนตร์เรื่องรักได้แรงอกเป็นภาพยนตร์ใต้ เป็นภาพยนตร์ในฝันของตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยลงมือทำด้วยตัวเองครับ
ถือว่าเป็นการกดดันไหมพี่ชายเพราะหลังจากที่ไม่ได้กำกับภาพยนตร์มานานมากพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหมก็กดดันนะครับ เรายอมรับตรงๆว่าในปัจจุบันนี้ผู้กำกับเกิดใหม่ แล้วก็ มีความสามารถเยอะมาก จุดขายของแต่ละคนก็แตกต่างกัน แต่บังเอิญภาพยนตร์เรื่องนี้จุดขายก็ตรงที่ว่า 1 เราเป็นผู้กำกับอยู่แล้ว 2 เราเป็นคนภาคใต้ แล้วก็เรารู้จักจังหวัดนครศรีธรรมราชดีมาก แล้วมันเป็นถิ่นฐานบ้านเกิด แล้วเรื่องนี้เขาต้องการโฟกัสไปที่วัฒนธรรมประเพณีหรือซอฟต์พาวเวอร์ทางใต้อะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมโนราเรื่องอาหารการกินก็จะพยายามสอดแทรกในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ในส่วนของบทมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไงอะคะ
ในส่วนของบทนะครับ ก็เป็นบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์วัยรุ่นนะครับ พอพูดว่าภาพยนตร์ใต้ เอ๊ะ จะมโนราทั้งเรื่องหรือเปล่าเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นนะครับ พระเอกเป็นนักศึกษามหาลัยนางเอกเป็นนักศึกษามหาลัย มีการไลฟ์ TikTok มีการ แบบเป็นยุคปัจจุบันเลย มีเน็ตไอดอลคือปัจจุบันของวัยรุ่นยุคนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันเหมือนวัยรุ่นสยาม แต่เราแค่ยกวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นวัยรุ่นภาคใต้ ซึ่งเรามองว่าปัจจุบันนี้จริงๆ แล้วกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดไหนๆเนี่ยมีความทันสมัยเหมือนกันหมดเลย แต่แค่วัฒนธรรมประเพณีมันยังมีสอดแทรกอยู่บ้าง แล้วเรื่องนี้เป็นหนังวัยรุ่นที่พูดภาษาใต้ ความเก๋มันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็โชคดีว่าในเรื่องเนี่ยเราต้องการนำเสนอพระเอกเนี่ยเป็นลูกครึ่ง คนกรุง มีพ่อเป็นคนกรุงเทพ มีแม่เป็นคนภาคใต้ ภาคกลางกับภาคใต้ แต่ด้วยความที่พระเอกไปอยู่ภาคใต้ ก็เลยซึมซับวัฒนธรรม แล้วก็อยากจะถ่ายทอดความเป็นใต้ออกมาในลักษณะที่เป็นคนของคนภาคกลาง และนางเอกเป็นคนใต้ 100% อันนี้เรามีความรู้สึกว่ามันก็จะมีเสน่ห์ในการนำเสนอในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อันนี้พี่ชายให้ได้มีส่วนในการคัดเลือกนักแสดงด้วยไหมคะ cast นักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ พล็อตเรื่องเลยเป็นเรื่องโดยเราเองด้วยนะครับเป็นคนคิดพล็อตเรื่องเองแล้วก็มีการปรับแล้วก็มีการคุยกับคนเขียนบทนะครับโชคดีเราได้น้องไตเติ้ลนิรัติใสมาช่วยเขียนบทเรื่องนี้ให้แล้วก็นักแสดงนี่คือจริงๆเอาตรงๆนะมองเปากิ่งการอยู่แล้วคือไม่รู้จักเปากิ่งการมาก่อนแล้ววันนั้นบังเอิญโชคดีมากที่ได้ดูโหนกระแส ถ้าใครจำได้ <laughs> ก็มีความรู้สึกว่าเห็นพี่หนุ่มสัมภาษณ์น้องเปากิ่งการแล้วเราพี่หนุ่มอยู่พูดประโยคนึงแล้วเราจำได้เลย เธอน่าจะไปประกวดนางงามนะเธอสวยอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าน้องคนนี้สวยจริงแล้วมีความรู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นนางเอกละครหรือนางเอกภาพยนตร์ได้ก็เลย จำเปากิ่งการตั้งแต่ตอนนั้นแต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่พอมีโอกาสตั้งแต่เริ่มทำบทภาพยนตร์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราก็นึกถึงเปากิ่งการเลยเพราะมีความรู้สึกว่า ยุคนี้นางเอกใต้เนี่ย นักร้องใต้ที่สวยแล้วก็ที่กำลังมาเนี่ยมีใครบ้างก็บังเอิญจังหวะพอดีเปากิ่งการก็เป็นที่รู้จักทางใต้พอดีเราก็เลยได้โอกาสนี้ก็เลยคัดเลือกนักแสดงหรือแม้กระทั่งอย่างน้องจัสมินเองหรือ หลายๆคนที่เป็นนักแสดงรุ่นใหม่ทางภาคใต้เนี่ยเราก็เลือกนักร้องที่กำลังดังและที่กำลังมาที่ทางภาคใต้รู้จักก็เลยเอามาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
พี่ชายแฮกแอบกดดันไหมเพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเนื้อเรื่องมันก็แบบว่าจะไปอยู่ในเกี่ยวกับวัฒนธรรมภาคใต้อะไรเงี้ยแต่คือทีเนี้ยผู้คนอ่ะคนที่จะต้องรับชมเนี้ยมันจะ get กับสิ่งที่เรา
เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบว่าเจาะลึกแบบว่าไป ประวัติศาสตร์ไม่ใช่อย่างนั้นแต่อย่างเช่นลามโนราเนี่ยคือพระเอกเป็นเน็ตไอดอลเป็นลามโนราและเป็นที่ชื่นชอบ ของในมหาลัยของคนแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าที่มาที่ไปของมโนราหรือขบวนขั้นตอนของขั้นตอนคือเราหยิบกิมมิค หยิบกลิ่นอายของพวกนี้มาแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่า แม้กระทั่งบ้านพระเอกบ้านนางเอกเราใช้ location แบบริมทะเลมีความวัฒนธรรมเป็นภาคใต้เรา set up ขึ้นมาเราสร้างมันขึ้นมาโดยที่แบบว่ามันมีอยู่แล้วแต่เราไปปรับตกแต่งให้มันมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างมีการ set up คืออยากให้เป็นหนังสวยตลกแต่เป็นภาพยนตร์ที่มีภาพสวยงามในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
เรียกได้ว่าก็คือมั่นใจว่าทุกคนที่ได้รับชมก็คือจะเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสาร
ก็ อ่ะภาคใต้อ่ะชอบอยู่แล้วแน่นอนส่วนภาคอื่นๆที่ติดตามชมเนี่ยอย่างที่เราดึงน้องกินกินนะมาเนี่ยกินก็จะเป็นตัวแทนของคนทุกภาคอยู่แล้วซึ่งกินเขาก็เป็นพระเอกช่อง7ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วแล้วก็ เสน่ห์อย่างที่เราบอกครับน้องเป็นคนพ่อเป็นคนภาคกลางแม่เป็นคนภาคใต้ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็จะมีเยอะในวัฒนธรรมจริงๆฉะนั้นการที่เราจะสอดแทรกวัฒนธรรมให้คนภาคอื่นๆได้ซึมซับเนี่ยมันจะไม่ยากในภาพยนตร์เรื่องนี้คือเราไม่ได้มุ่งเน้นไปในเรื่องประเพณีวัฒนธรรมเต็มร้อยเอาแค่แบบว่าแตะกลิ่นแล้วก็ให้มีความรู้สึกว่าเนี่ยมีความเป็นใต้ซึ่งความเป็นใต้เนี่ยเราใส่ในเรื่องของภาษาอยู่แล้วนะครับมีการพูดคุยเป็นภาษาใต้อยู่แล้วเรื่องนี้ครับ
จะเริ่มถ่ายทำอะไรยังไงเมื่อไหร่
เริ่มถ่ายทำนะครับหลังจากบวงสรวงตอนนี้นะครับก็นักแสดงก็ทำงานหนักมากเพราะว่าหนึ่งพอ พอรับการอนุมัติปุ๊บเปิดกล้องปุ๊บโปรแกรมฉายมาปุ๊บ ทุกอย่างต้องรันงานเลยอย่างพระเอกตอนนี้อย่างน้องกินกับน้องเปาก็ต้องไปเรียนรำมโนราและที่สำคัญเนี่ย มีเรื่องของชาชักโรตรีซึ่งพระเอกนางเอกก็ต้องทำให้ได้ด้วยเรื่องนี้แล้วที่สำคัญเนี่ยมันมีซีนใหญ่ๆฉากใหญ่ๆมีเรื่องกลางทะเลด้วยมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นถือว่า ดูเหมือนหนังไม่มีอะไรนะ แต่พอออกคำก็จริงๆเนี่ย ก็ซีนยากๆเยอะ บอกได้เลยว่ามีซีนยากซีนใหญ่เยอะยิ่งโดยเฉพาะฉากคอนเสิร์ตนะครับอันนี้เราก็บอกเลยว่าเราไปถ่ายทำกันที่วัดไอ้ไข่เผื่อพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับอยากไปไหว้ไอ้ไข่ไปวัดเจดีย์ที่นครหรือตาพานบุญนะครับวัดยางใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือวัดพระมหาธาตุก็ตาม ยินดีครับต้อนรับฉากใหญ่ๆเราก็จะอยู่ในสถานที่พวกนี้หมดเลย
แสดงว่า location ในการถ่ายทำส่วนใหญ่จะอยู่ที่นครหมดเลย
ใช่ครับลงไป survey บินลงไปใต้จริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้การเดินทางมาก็ระยะนานพอสมควรนะครับกว่าจะได้เริ่มเปิดกล้องแต่พอเปิดกล้องปุ๊บก็ถ่ายเลย
ตั้งใจทำขนาดนี้คาดหวังกระแสมากน้อยแค่ไหน
แน่นอนครับก็ ตั้งใจนะครับอยากให้เป็นภาพยนตร์ภาคใต้วัยรุ่นที่น่ารักและก็เข้าถึงคน ให้มากที่สุด ก็อยากจะให้ มีรายได้เยอะๆมหาศาลนะครับตั้งเป้าไว้ในใจอยู่แล้วแต่นี้ยังไม่ขอบอกก่อนแต่ตั้งเป้าไว้ในใจตะกี้ตอนบวงสรวงอธิษฐานไปแล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดก็อยากจะบอกว่า ไอ้ไข่ช่วยด้วยนะ ไข่ช่วยผีชายแฮกด้วย แล้วก็ตาผ่านบุญด้วยวัดพระธาตุเมืองคอนด้วยนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยอยากนำเสนอในมุมมองของความเป็นใต้ที่น่ารักน่ารักสดใสสดใสครับ ครับเรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงพี่หนุ่ย insert ก่อน